ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้นะคะเจด้าจะพาทุกคนมากินหมูสับกันนะคะ หมูสับนี่นะคะ มาจากโรงเรียนพี่น้องค่ะ มา มาจากโรงเรียนนะคะ เพิ่งกลับจากโรงเรียนเนี่ยเจด้าก็ เอ่อ หิวข้าวนะคะ ก็เลยมาต้มมาม่าก่อนอื่นนะคะ วิธีการต้มของเจด้าเนี่ยเจด้าก็จะ เอ่อ เจด้าไม่มี เอ่อ ไม่ ไม่ได้ใช้ที่ตั้งกล้องนะ เพราะว่าอยู่ข้างบนบ้านนะคะ เจด้าหิวข้าวมากก็เลยวิ่งลงมาต้มมาม่ากินนะคะ ถือกล่องมือเดียวเวอร์ อืม อ่า แล้วก็เอาเครื่องปรุงออก นะคะ เดี๋ยวนะ เอาเครื่องปรุงออกก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ อาจสิเบิ่งแบบอัตคัดขัดสนนะเด้อพี่น้องเด้อ เข้าใจเจด้าในเด้อพี่น้องค่ะ เพราะว่าเมื่อยแห้งมาแต่โรงเรียนนะคะ จริงๆเรียนก็ไม่เหนื่อยมากนะคะ แต่ตัวเองไปเล่น เอ่อ เลิกเรียนนะคะ ก็เลยเล่นกีฬานะคะ นี่นะคะ หม้อกำลังเดือดเลยนะคะ นี่เห็นบ่ เทลงไป นะคะ ก็ทิ้งถังขยะ โอเค จากนั้นนะคะ เราก็ไปเตรียมขั้นตอนแกะเครื่องปรุงนะคะ เจด้าขี้เกียจ เอ่อ เจด้าขี้เกียจ ขี้เกียจ แป๊บนึง ขี้เกียจแกะ ขี้เกียจแกะใส่ในตอนต้มนะคะ เพราะว่ามันร้อนนะคะ เจด้าก็เลยใช้ขั้นตอนในการแกะใส่นี่เลยนะคะ หลายๆคนก็อาจจะเคยทำ เพราะว่ามาม่าเนี่ยมัน มันเป็นอาหารที่กินง่ายนะคะ บีบลงไปนะคะ แล้วก็ โอเค วุ้ดอะ มาม่าหมูสับนะคะ เจด้าไม่ค่อย แต่ก่อนเนี่ยเจด้าชอบกินมาก แต่เดี๋ยวนี้มาเปลี่ยนมากินเป็นต้มยำแล้วนะคะ แล้วก็ เออ ใส่พริกลงไปนะคะ ใครชอบปรุงเพิ่มปรุงเสริมปรุงเติมปรุงแต่ง อ่ะ ปรุงแต่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตามสไตล์นะคะ ถ้าเกิดชอบเจด้านะคะ ก็สามารถกดติดตามได้ เพราะว่าชีวิตเจด้าเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ ก็เป็นคนที่หน้าตาอย่างนี้นะคะ เป็นคนที่ เป็นคนที่ธรรมดาพี่น้องคะ อย่าซีเรียสกับข่อย เพราะว่าข่อยเป็นคนธรรมดานะคะ ถ้าเกิดชอบเจด้านะคะ มักเจด้าก็สามารถกดติดตามได้นะคะ ว่าเจด้าก็สิอัปเดตชีวิตเอียงของเจด้าต่างๆนะคะ ให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ให้พี่น้องที่มักเบิ่งตลอดนะคะ ส่วนคนบ่มักเจด้าก็บ่ได้ถือเอามาอีหยังอย่างที่พี่น้องหลายๆคนนะคะ ทักเฟซทักแชทมาบอกบอกเจด้าในคอมเมนต์ว่าไผบ่มักก็บ่ต้องไปสนใจ โอเคค่ะ เจด้าบ่สนใจนะคะ เจด้าบ่สนใจเลยนะคะ เจด้าคือมันเป็นเรื่องสนุกธรรมดาธรรมดานะคะ โอเค ในเมื่อ ในเมื่อเจด้าเทลงแล้วนะคะ เมื่อพี่เจด้าเนี่ย เมื่อเจด้าเทเสร็จแล้วนะคะ เจด้าก็จะเอานี้ไปทิ้งก่อน น่าจะร้อนได้ที่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวจะได้ให้ดู นะคะนะจากนั้นเราก็เทลงไป อืม นี่แหละคือสูตรต้มมาม่าแบบไม่ง่าย แต่ถ้าใส่ไข่นะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนน้องๆคนไหนเนี่ย ใส่ไข่ก็สามารถที่จะ เออเอาไข่ลงไปได้นะคะ ไข่ลงไปได้เลยนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายนะคะ มันก็มีอันนี้ด้วยนะคะ อาหารของเจด้าวันนี้นะคะ ก็มีต้มมาม่านะคะ แล้วก็แจ่วนะคะ แจ่วที่ทำจาก เอ่อ เอาพริกใส่ช้อนหนึ่ง แล้วก็น้ำปลาใส่นิดนึง แล้วก็บีบมะนาวนิดนึง แล้วก็ผงชูรสนิดนึงค่ะ เป็นคนที่ติดแจ่วมากนะคะ เป็นคนที่ชอบกินแจ่วนะคะ โอ๊ย เห็นควันมันไหมคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเจด้ามันไม่ดู สำหรับขั้นตอนในการทำนะคะ มีไม่ยากนะ เดี๋ยวจะได้ให้ดูหน้าตานะคะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวจะไปเอาช้อนแล้วไปเจอกันตอนกินในคลิปต่อไปค่ะ ถ้าเกิดชอบเจด้านะคะ ก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้นะคะ แล้วมันจะคลิกไปอยู่หน้าจอเจด้า เอ้ย หน้าโปรไฟล์เจด้านะคะ ก็สามารถกดติดตามนะคะ If you like me you can follow me and subscribe me นะคะ Thank you say goodbye เอ่อ see you again คลิปหน้านะคะ